Tell me fantastic.
The action.
Cuek jo no, ta pe suka.
หมายออกโดยศาลอาญานะครับ วันที่ 2 ธันวาคม 2565 รวมในข้อหานะครับ
มีเลขคดีไหมคะ
ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน นะครับ
มันจริงๆมันเป็นได้อยู่ไม่ใช่เหรอ